สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับร้านพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับ วันนี้เราก็พามาชมเป็นชุดโครงตั้งแผงโซล่าเซลล์แบบประกอบได้นะครับ จากร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับ วันนี้เราก็ทางร้านพรชัยโซล่าเซลล์นะครับเราก็พามานำเสนอทั้งชุด 3 แผงแล้วก็ 4 แผงนะครับ ภายในคลิปเราจะแจ้งนะครับความสูงขนาดเท่าไหร่และชิ้นส่วนแต่ละชิ้นส่วนความกว้างความสูงเท่าไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นโครงตั้งแผงนะครับก็จะเหมาะสำหรับลูกค้าที่ไม่มีเวลาเชื่อมเองนะครับหรือว่าต้องการแบบสินค้าแบบรวดเร็วนะครับสามารถติดตั้งหน้างานได้ถอดประกอบได้ง่ายๆนะครับเดี๋ยวภายในคลิปนะครับเราจะมาชมนะครับเป็นวิธีการประกอบนะครับแล้วก็ติดตั้งแผงให้ดูนะครับประกอบไหนแบบไหนชิ้นส่วนไหนนะครับแล้วก็ราคานะครับรอติดตามชมท้ายคลิปได้เลยครับขอบคุณครับสำหรับรุ่นนี้นะครับจะเป็นโครงตั้งแผงนะครับแบบถอดประกอบได้นะครับเป็นรุ่น 3 แผงนะครับลูกค้าสามารถเอาไปรองรับแผงได้นะครับตั้งแต่ 340 วัตต์ถึงขนาด 550 วัตต์นะครับจำนวน 3 แผงนะครับในชุดนะครับจะได้อะไรบ้างนะครับจะประกอบไปด้วยขาด้านหน้าแบบนี้นะครับขาหน้านี้นะครับความสูงจะอยู่ที่1.20 เมตรนะครับทั้ง 2 ขานะครับซ้ายและขวานะครับแล้วก็ขาด้านหลังนะครับความสูงจะอยู่ที่1.50 เมตรนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็เสานะครับเสาข้างแบบนี้นะครับเสาข้างแบบนี้นะครับจะมีไปให้ทั้ง 2 ตัวนะครับซ้ายและขวาก็จะอยู่ที่1.20 เมตรนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวคานกลางนี้นะครับคานกลางนี้จะให้มายาวนะครับจะเป็นยาวอยู่ที่1เมตร80เซนติเมตรนะครับนอกเหนือจากนั้นนะครับตรงนี้จะเป็นรางยึดแผงนะครับที่ลูกค้าจะเอาไปใช้กับตัวล็อกแผงนะครับตัวแบบนี้นะครับในการจับยึดแผง end clamp mid clamp แบบนี้นะครับที่เราจะมีไปให้ด้วยในชุดนะครับเราก็สามารถใส่เข้าไปในการจับยึดแผงนะครับเป็นขอบแผงกลางแผงแบบนี้นะครับในชุดนะครับในชุดที่เป็นชุด 3 แผงนะครับจะมีตัวล็อกขอบไปให้ทั้งหมด 4 ตัวนะครับแล้วก็ตัวล็อกกลางนะครับไปให้ทั้งหมด4 ตัวเช่นเดียวกันนะครับตัวรางตัวนี้นะครับจะสามารถยึดต่อได้นะครับเราจะตัดครึ่งไปให้นะครับแล้วก็จะมีตัวต่อรางให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพนะครับว่าในชุดเราได้อะไรบ้างนะครับจำนวนเท่าไหร่นะครับแล้วเดี๋ยวเราจะมาประกอบแผงโชว์นะครับว่าขั้นตอนการประกอบแล้วก็ใส่น็อตนะครับเราจะมีน็อตไปให้ด้วยนะครับเบอร์ 17 นะครับตัวนี้เป็นน็อต3หุ่นนะครับไปให้ด้วยนะครับทั้งหมดอยู่ที่น็อตจะได้ไปอยู่ที่ทั้งหมด 16 ตัวนะครับตัวนี้ 16 ตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นโครงสำหรับตั้งแผงทั้งหมด 4 แผงนะครับรับแผงได้ตั้งแต่ 340 วัตต์นะครับถึง 550 วัตต์เช่นเดียวกันนะครับโดยที่เราจะเผื่อขนาดความยาวของแผงไปให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมด้านตรงนี้นะครับว่าภายในชุดจะได้อะไรบ้างนะครับตัวเสาหน้านะครับทางร้านออกแบบไว้อยู่ที่ความสูง1.20 เมตรนะครับเพื่อง่ายสำหรับการจัดส่งนะครับส่วนเสาด้านหลังนะครับความสูงจะสูงกว่านะครับอยู่ที่1.50 เมตรนะครับทั้ง2ทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วก็ตัวคานนะครับซ้ายและขวาแบบนี้นะครับคานที่อยู่ด้านข้างแบบนี้นะครับจะยาวอยู่ที่1.20 เมตรนะครับแล้วก็สำหรับตัว4แผงนี้นะครับคานกลางนะครับที่เราออกแบบไปให้จะยาวอยู่ที่1เมตร90เซนติเมตรนะครับแล้วก็ที่จะได้ไปก็คือรางอลูมิเนียมสำหรับยึดแผงเราจะ mark จุดไว้ให้แบบนี้แล้วนะครับเพียงลูกค้าไปขันนะครับแล้วก็หมุนน็อตใส่ตรงตัวรางแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ตัวล็อกแผงนะครับมาเกี่ยวล็อกได้เลยนะครับตัวล็อกแผงก็จะเกี่ยวเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นล็อกขอบแผงนะครับแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกให้นะครับตัวล็อกแบบนี้จะมีให้ตามในรูปนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้ดูนะครับตัวล็อกจะได้ไปทั้งหมดตัวขอบนะครับขอบแผงจะได้อยู่ที่4ตัวนะครับแล้วก็ตัวยึดกลางนะครับจะได้ไปทั้งหมด6ตัวนะครับตัวนี้มาพร้อมรางนะครับแล้วก็ตัวต่อรางนะครับเราจะตัดเป็นท่อนๆไปให้นะครับทั้งหมดจะได้อยู่ทั้งหมด6ท่อนนะครับด้านล่างนี้นะครับจะมีทั้งหมด3ท่อนด้านบนนี้จะตัดไปทั้งหมด3ท่อนนะครับแล้วก็จะมีตัวต่อรางตัวต่อรางหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถเอามาประกบนะครับแล้วก็ยึดได้ก็จะแข็งแรงเหมือนเส้นเดียวกันนี้เลยนะครับทั้งชุดนี้นะครับก็จะได้น็อตไปเหมือนกันนะครับเป็นน็อตสำหรับขันนะครับเราจะ mark สาย mark รูให้แบบนี้แล้วนะครับแล้วก็เจาะให้เรียบร้อยแบบนี้นะครับสามารถไปขันเองที่บ้านหน้างานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับมีไปให้ทั้งหมด16ตัวนะครับครับสำหรับตอนนี้นะครับเราก็พามาชมในชุดนะครับที่ลูกค้าจะได้ไปนะครับทางร้านจะแพ็คเป็นชุดแบบนี้นะครับมัดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็พร้อมจัดส่งห่อเม็ดกันกระแทกให้เรียบร้อยนะครับในชุดก็จะมีประกอบไปด้วยเสาหน้าเสาหลังแล้วก็คานข้างแล้วก็คานกลางนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยรางสำหรับยึดแผงนะครับแล้วก็จะมีตัวข้อต่อนะครับต่อรางแบบนี้นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์นะครับตัวล็อกขอบล็อกกลางนะครับแล้วก็ตัวน็อตให้ทั้งหมด16ตัวแบบนี้เลยนะครับโดยที่ทางร้านจะเจาะรูไปให้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมใช้งานนะครับเดี๋ยวเราจะมาชมวิธีการประกอบนะครับง่ายๆนะครับเราติดตามได้เลยครับมาถึงแล้วนะครับขั้นตอนการประกอบขานะครับเราก็จะประกอบขาขึ้นมาก่อนนะครับ2ขานะครับขาหน้ากับขาหลังก่อนนะครับเราก็ทำทีละชิ้นนะครับแล้วก็ทำเหมือนกันนะครับทั้งซ้ายและขวานะครับแล้วเราก็จะทำคานกลางนะครับใส่น็อตนะครับอาจจะหาผู้ช่วยจับนะครับแล้วเราก็จะใส่คานข้างบนนะครับจะมีรูนะครับตามจุด mark ให้นะครับเท่านี้นะครับก็จะเสร็จเรียบร้อยครับหลังจากนั้นเราก็เอาแผงโซลาร์เซลล์มาตั้งได้เลยนะครับแผงที่1แผงที่2นะครับแล้วเราก็ใส่ตัวล็อกขอบล็อกกลางนะครับ end clamp mid clamp ให้เรียบร้อยนะครับเพียงเท่านี้ครับเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับตอนนี้นะครับโครงประกอบโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับติดตั้งแผง3แผงนะครับก็ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาชมนะครับว่าเราจับยึดแผงด้วยตัวไหนแบบไหนบ้างนะครับในชุดนะครับของทางร้านนะครับเราประกอบไปด้วยตัวยึดแผงนะครับที่ไปให้ในชุดนะครับเป็น end clamp mid clamp แบบนี้นะครับพร้อมกับรางนะครับแล้วก็โครงแบบถอดประกอบได้นะครับเราติดตั้งให้เรียบร้อยแบบได้นะครับตรงนี้ทางร้านพรชัยโซล่าเซลล์ก็จัดจำหน่ายอยู่นะครับแล้วเราก็จะมีคู่มือแบบนี้ไปให้ด้วยนะครับความยาวของแต่ละคานแบบไหนชิ้นไหนนะครับทั้ง3แผงนะครับตัว3แผงนะครับเราจัดจำหน่ายอยู่ที่ 3,500 บาทนะครับสามารถจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางแล้วก็ตัวนี้เป็นชุด4แผงนะครับก็ราคาอยู่ที่ 4,000 บาทนะครับจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางอุปกรณ์ตัวล็อกแผงเรามีไปให้เรียบร้อยเลยนะครับแพ็คให้จัดส่งให้เรียบร้อยนะครับลูกค้ารอรับสินค้าที่หน้าบ้านนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเราจะแถมไปให้ด้วยนะครับเป็นประแจ6เหลี่ยมนะครับสำหรับขันตัวยึดแผงนะครับตัวนี้เรามีไปให้แถมไปให้ด้วยในชุดนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้นะครับที่ร้านพรชัยโซล่าเซลล์บัวใหญ่นะครับเบอร์โทรศัพท์ 0876528007 หรือว่า add ไลน์นะครับเป็น ID ไลน์นะครับ @PSC888 นะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ